ครับสวัสดีครับในส่วนของคลิปนี้เราก็จะ นำเสนอในส่วนของรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทยฉบับที่ ยี่สิบ นะครับ ก็ เป็นฉบับนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ฉบับที่ ยี่สิบ นะครับประกอบด้วย สิบหก หมวด สองร้อยเจ็ดสิบเก้า มาตรา หนึ่ง บทเฉพาะกาลนะครับ ในส่วนของ หมวดต่างๆนะครับที่มี สิบหก หมวดนะครับก็จะ ไล่ไปทีละหมวดนะครับ บททั่วไปนะครับบทที่ หมวดที่หนึ่งนะครับ หมวดที่หนึ่งนะครับ บททั่วไปนะครับหมวดที่สอง พระมหากษัตริย์ หมวดที่สามสิทธิ ของปวงชนชาวไทย หมวดที่สี่หน้าที่ของปวงชนชาวไทย หมวดที่ห้าหน้าที่รัฐ หมวดที่หก แนวนโยบายแห่งรัฐ หมวดที่เจ็ดรัฐสภา หมวดที่แปดคณะรัฐมนตรีนะครับ หมวดที่เก้าการขัดกันแห่งผลประโยชน์ หมวดที่สิบศาลยุติธรรม หมวดที่สิบเอ็ดศาลรัฐธรรมนูญ หมวดที่สิบสององค์กรอิสระ หมวดที่สิบสามองค์กรอัยการหมวดที่สิบสี่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หมวดที่สิบห้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญ หมวดที่สิบหกการพัฒนาประเทศ นะครับ หลักในการ จดจำนะครับเราต้อง จำให้ได้นะครับว่า สิบหกหมวดเนี่ยนะครับ มันมีหมวดไหนบ้างนะครับมีความจำเป็นต้องจำให้ได้ทั้งทั้งสิบหกหมวดนะครับ ก็คือจำจำชื่อหมวดให้ได้ก่อนนะครับ ในหลักการ จำของผมนะครับผมจะใช้เป็น ท่องทั้งสิบหกหมวดก่อนนะครับ โดยใช้หลักการว่านะครับ บทพระสิทธิ์นะครับ หน้าหน้าแนวรัฐ คณะขัด ศาลนูนอิดไอ ถิ่นแก้ประเทศนะครับ นะครับสิบหกหมวดนะครับประกอบด้วยบทพระสิทธิ์ หน้าหน้าแนวรัฐ คณะขัด ศาลนูนอิดไอ ถิ่นแก้ประเทศนะครับ บท พระ สิทธิ์ หน้า หน้าแนวรัฐ คณะขัด สารนูนอิดไอถิ่นแก้ประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการจำจำชื่อหมวดให้ได้ก่อนนะครับ บทพระสิทธิ์หน้าหน้าแนวรัฐคณะขัดสารนูนอิดไอถิ่นแก้ประเทศนะครับ เมื่อเราจดจำได้แล้วนะครับว่าแต่ละหมวดเนี่ยมีหมวดอะไรบ้างนะครับเราก็ไปดูในในส่วนของเนื้อหาที่จำเป็นนะครับ ในส่วนของเนื้อหาที่จำเป็นนะครับผมก็ ดูใน หมวด ที่สามนะครับสิทธิ ของปวงชนชาวไทยนะครับก็จะเป็น เรื่องของ สิทธิบริบูรณ์ในการนับถือศาสนานะครับการนับถือศาสนาถือว่าเป็นสิทธิบริบูรณ์นะครับ ส่วนในหมวดที่สี่นะครับ ส่วนในหมวดที่สี่หน้าที่ของปวงชนชาวไทยตัวนี้ชอบออกข้อสอบนะครับ เราก็ต้องจดจำให้ได้ว่า หน้าที่ของปวงชนชาวไทยนั้นนะครับจะมีอยู่สิบประการนะครับที่ผมยกมานะครับ ก็ในเรื่องของ เคารพเทิดทูนสถาบันนะครับสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ เรื่องของการป้องกันประเทศ เรื่องของปฏิบัติตามกฎหมายเรื่องของ เข้าเรียนการศึกษาภาคบังคับ เรื่องของ การรับราชการทหารนะครับเรื่องของการไปเลือกตั้งนะครับเรื่องของการเสียภาษี การอนุรักษ์นะครับ การไม่ละเมิด สิทธิผู้อื่นแล้วก็ไม่ทุจริตนะครับ หลักการจำนะครับผมก็จะใช้เป็นหลักการว่า สถาบันป้องกันกฎหมาย บังคับทหารนะครับเลือกตั้งภาษี อนุรักษ์ละเมิดไม่ทุจริตนะครับสถาบันป้องกันกฎหมายบังคับทหาร เลือกตั้งภาษี อนุรักษ์ละเมิดไม่ทุจริตนะครับ อย่างอย่างบรรทัดแรกเนี่ยเราจะจำได้เลยนะครับสถาบันป้องกันกฎหมายบังคับทหารนะครับอันนี้คือคือหน้าที่ของเรานะครับ ข้อสอบเนี่ยจะชอบออกนะครับข้อใดไม่ใช่หน้าที่ของปวงชนชาวไทยนะครับ ก็จะเอา มาผสมกันนะครับอาจจะเป็นเอาหน้าที่รัฐมานะครับเอาหน้าที่ ของปวงชนชาวไทยใส่ด้วยนะครับฉะนั้น หลักในการจำเนี่ยนะครับหน้าที่ของปวงชนชาวไทยสิบประการเนี่ยนะครับต้องต้องจำให้ได้เลยนะครับ สนามในสนามนั้นนะครับ ออกข้อสอบแน่นอนนะครับ สถาบันป้องกันกฎหมายบังคับทหาร เลือกตั้งภาษีอนุรักษ์ ละเมิดไม่ทุจริตนะครับ เคารพเทิดทูนสถาบันนะครับ มีหน้าที่ป้องกันประเทศนะครับหน้าที่ปฏิบัติตามกฎหมาย หน้าที่เข้ารับการศึกษาภาคบังคับนะครับหน้าที่รับราชการทหารนะครับ หน้าที่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งหน้าที่เสียภาษีหน้าที่ อนุรักษ์นะครับ ทรัพยากรวัฒนธรรมต่างๆนะครับ หน้าที่ไม่ละเมิดนะครับไม่ไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่นนะครับ แล้วก็ไม่ทุจริตนะครับ สถาบันป้องกันกฎหมายบังคับทหาร เลือกตั้งภาษีอนุรักษ์ ละเมิดไม่ทุจริตนะครับ อันนี้จะเป็นส่วน ในหมวดที่ ที่สามนะครับสิทธิของปวงชนชาวไทย อ๋อขออภัยครับอันนี้จะเป็นในส่วนของหมวดที่สี่นะครับหน้าที่ของปวงชนชาวไทยนะครับ ต่อไปนะครับ หมวดที่ห้านะครับหน้าที่รัฐนะครับแล้วก็หมวดที่หกแนวนโยบายแห่งรัฐนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ ยุทธศาสตร์ ชาตินะครับ เป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับตัวนี้นะครับ ส่วน หมวดที่เจ็ดก็คือเรื่องของรัฐสภานะครับก็จะประกอบด้วยสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ก็จะมี อ่า อ่าเป็นรัฐสภานะครับ รัฐสภาเนี่ยก็จะประกอบด้วยสภาผู้แทนราษฎรนะครับ สภาผู้แทนราษฎร สี่ร้อยคน นะครับ บวกกับหนึ่งร้อยนะครับสี่ร้อยก็มาจากแบบแบ่งเขตนะครับหนึ่งร้อยก็มาจากบัญชี รายชื่อนะครับ ก็จะรวมเป็น สภาผู้แทนราษฎรนี่มีห้าร้อยนะครับ วาระสี่ปีนะครับวาระสี่ปีนะครับ บวก วุฒิสภา สองร้อยคนนะครับวาระห้าปีนะครับฉะนั้น รัฐสภาเนี่ยก็จะ ประกอบด้วยนะครับประกอบด้วย สภาผู้แทนราษฎร และวุฒิสภานะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเกี่ยวข้องกับ การเลือกตั้ง การเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือการเป็นสมาชิกวุฒิสภานะครับ นะครับผู้มีสิทธิ์เลือกเลือกตั้งนะครับก็ นะครับ อายุ ไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับสิบแปด ปีไม่ต่ำกว่าสิบแปด ปีในวันเลือกตั้งนะครับ ถ้าเป็นสส อายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีนับถึงวันเลือกตั้งนะครับ ถ้าสวนะครับสมาชิกวุฒิสภา อายุไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ปีนะครับนับถึงวันสมัครนะครับ ครับ อ่านะครับสิทธิเลือกตั้งไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีในวันเลือกตั้งนะครับ ถ้าสสนี่ยี่สิบห้า ปีนับถึงวันเลือกตั้งนะครับ ถ้าสวสี่สิบ ปีนับถึงวันสมัครครับ ก็จะเป็นในส่วนของของรัฐสภานะครับส่วนของรัฐสภาที่ประกอบด้วยสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภานะครับ ในลำดับต่อไปก็คือเรื่องของคณะรัฐมนตรีนะครับ ก็จะมีนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีอีกไม่เกินสามสิบห้าคนนะครับ หนึ่งบวกสามสิบห้านะครับ นะครับ นายกหนึ่งคน รัฐมนตรีไม่เกินสามสิบห้าคนนะครับ ในการ แต่งตั้งนะครับในการแต่งตั้ง ต้องทูลเกล้านะครับ ต้องทูลเกล้านะครับ แล้วก็ รับสนองพระบรมราชโองการนะครับ ถ้าเป็นนายกกับผู้นำฝ่ายค้านนะครับนายกผู้นำฝ่ายค้านประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับรับสนองพระบรมราชโองการนะครับ ถ้าเป็นองคมนตรี ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ นะครับ เป็นประธานรัฐสภานะครับรับสนองพระบรมราชโองการนะครับ ถ้าเป็น องค์กรอิสระนะครับ นะครับซึ่งมีอยู่ห้าองค์กรนะครับ บวกตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับคนที่ รับสนองพระบรมราชโองการก็คือประธานวุฒิสภานะครับ ถ้าครม.นะครับผู้ที่รับสนองก็คือนายกนะครับ ถ้าองคมนตรีนะครับก็คือประธานองคมนตรีนะครับ ก็จะมี หลักอยู่แบบนี้นะครับ เราเราศึกษาดีๆนะครับจะมีจะมีอยู่ topic มีหัวข้อนะครับมีอยู่ ห้า ห้าหัวข้อนะครับ นะครับ ในการรับสนองพระบรมราชโองการนะครับนายกผู้นำฝ่ายค้าน นะครับ นายกนี่ก็คือหัวหน้าของรัฐบาลนะครับ ผู้นำฝ่ายค้านนะครับ ถ้านายกถ้าเป็นปัจจุบันก็คือนายกอนุทินชาญวีรกุลนะครับ ถ้า ผู้นำฝ่ายค้านนะครับก็จะเป็นสสเท้งนะครับ นะครับ นายกผู้นำฝ่ายค้านประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ องคมนตรีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ประธานรัฐสภานะครับ องค์กรอิสระนะครับซึ่งมีอยู่ห้าองค์กรนะครับกับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญผู้รับสนองพระบรมราชโองการก็คือประธานวุฒิสภานะครับอันนี้ต้องแยกดีๆนะครับ ประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับเป็นประธานรัฐสภานะครับ ประธาน วุฒิสภาเป็นรองประธานสภานะครับ ประธานวุฒิสภาเป็นเป็นรองประธานรัฐสภานะครับ หมายความว่า รัฐสภานั้นก็คือมีสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ประธานวุฒิแล้วก็มีวุฒิสภานะครับ ฉะนั้นต้องต้องแยกดีๆนะครับ คณะรัฐมนตรีนะครับคณะรัฐมนตรีนี่ ท่านที่รับสนองพระบรมราชโองการก็คือนายกรัฐมนตรีนะครับ นายก ก็ คนที่รับสนองก็คือประธาน สภาผู้แทนราษฎรที่เรายกไปแล้วนะครับใน ใน ในบรรทัด ด้านบนนะครับ องคมนตรีนะครับองคมนตรี ผู้รับสนองก็คือประธานองคมนตรีนะครับซึ่งประธาน องคมนตรีเนี่ยก็คือ ประธานรัฐสภาเนี่ยนะครับ จะรับสนองนะครับ สรุปนะครับสรุปนะครับ สรุปอันนี้อันนี้ต้องแยกดีๆนะครับ การรับสนองพระบรมราชโองการนายก ผู้นำฝ่ายค้านนะครับประธานสภาผู้แทนราษฎร ประธานองคมนตรี ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ประธานรัฐสภานะครับ องค์กรอิสระตุลาการศาลรัฐธรรมนูญประธานวุฒิสภานะครับ คณะรัฐมนตรี ก็คือนายกนะครับ องคมนตรีก็คือประธานองคมนตรีนะครับอันนี้เพิ่มนิดหนึ่งนะครับ นะครับก็คือการรับสนองนี่ ออกในข้อสอบบ่อยครั้งนะครับ เจอเจอบ่อยมากนะครับ อองค์กรอิสระนะครับมีอยู่ ห้าองค์กรนะครับ ตั้งตรวจปปชปปงสิทธิ์นะครับผมใช้คำว่าปปชปปงสิทธิ์ก็คือจะได้จำง่ายนะครับกรรมการการเลือกตั้งครับในข้อที่หนึ่งนะครับ ตรวจการแผ่นดิน นะครับตรวจการแผ่นดินนะครับ ประพฤติประพฤติมิชอบนะครับ ตรวจเงินแผ่นดินนะครับแล้วก็สิทธิมนุษยชนนะครับตั้งตรวจปปชปปงสิทธิ์นะครับ ตั้งตรวจปปชปปงสิทธิ์นะ เจ็ดสามเก้าเจ็ดเจ็ดนะเจ็ดสามเก้าเจ็ดเจ็ดนะครับก็คือจำนวนจำนวน คนที่เป็นองค์คณะนะครับก็จะจะตามจำนวนนี้เลยนะครับ กรรมการการเลือกตั้งเจ็ดคน นะครับตรวจการแผ่นดินสามคน ปปชคือป้องกันการทุจริตประพฤติมิชอบเก้าคนนะครับ ตรวจเงินแผ่นดินนะครับผมใช้คำว่าปปงนะครับจำจำง่ายดีนะครับเจ็ดคนนะครับสิทธิ มนุษย์ สิทธิมนุษยชนนะครับเจ็ดคนนะครับ ตั้งตรวจปปชปปงสิทธิ์นะครับตั้งตรวจปปชปปงสิทธิ์เจ็ดสามเก้าเจ็ดเจ็ดนะครับ เจ็ดปีวาระเดียวนะครับส่วนรายละเอียดย่อยว่า แต่ละองค์คณะน่ะมี แต่ละท่านมีคุณสมบัติ อย่างไรเช่นไรนั้นเราก็ไปศึกษาในเอกสารจากต้นฉบับจริงอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้คือการสรุปย่อเพื่อให้เรา จดจำได้นะครับหลังจากที่เราอ่านหนังสือมา เยอะแล้วนะครับก็คือมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันกับกับเพจของ Law for ครูนะครับ ตั้งตรวจปปชปปงสิทธิ์เจ็ดสามเก้าเจ็ดเจ็ด เจ็ดปีวาระเดียวนะครับ ต่อไปก็จะข้ามมาที่ หมวดสิบหกนะครับหมวดสุดท้ายการพัฒนาประเทศนะครับการพัฒนาประเทศ เราดูที่ด้านการศึกษานะครับ มีอยู่ สี่ประเด็นนะครับ เด็กทุนคนปรุงนะครับเด็กทุนคนปรุงนะครับ เด็กก็คือการพัฒนาเด็กเล็กนะครับสองก็คือเรื่องทุนเสมอภาคนะครับสามก็คือกลไกการผลิตครูนะครับให้ได้คุณภาพมาตรฐาน สี่ก็คือการปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนทุกระดับนะครับด้านการศึกษาเนี่ยนะครับก็จะถามว่า ข้อใดไม่ใช่ การพัฒนาประเทศด้านการศึกษานะครับถ้าเราจำได้ทั้งสี่ข้อนี้เราก็ทำข้อสอบได้นะครับเด็กทุนคนปรุงนะครับ ครับ ในส่วนของการเลือกตั้งนั้นนะครับ อันนี้ขอเน้นอีกรอบหนึ่งนะครับเรื่องของ การมีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ไม่ต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับ ไม่ต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับ ในวันเลือกตั้งนะครับ เป็นสสไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้าปีนับถึงวันเลือกตั้งนะนับถึงนะครับไม่ใช่ในวันนะครับนับถึงวันเลือกตั้ง วาระสี่ปีนับจากวันเลือกตั้ง วาระสี่ปี นับจากวันเลือกตั้งนะครับสว อายุไม่ต่ำกว่าสี่สิบปีนับถึงวันสมัครนะครับสมสมมุติว่าเขาให้ไปสมัครวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้ต้องอายุไม่ต่ำกว่าสี่สิบปีนะครับ วาระห้าปีนับจากวันประกาศผลนะครับวาระห้าปี นับจากวันประกาศผลนะครับ ครับในส่วนของ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับ ฉบับที่ยี่สิบนะครับสิบหกหมวดสองร้อยเจ็ดสิบเก้ามาตรา หนึ่งบทเฉพาะกาลนะครับผมก็ได้ หยิบยกกรอบนะครับทั้งสิบหกหมวดมาแล้วก็ได้นำ จุดนำประเด็นของ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับที่เป็นประเด็นที่น่าจะ ออกข้อสอบนะครับแล้วก็ เป็นสิ่งที่เราควรจะ จดจำได้นะครับในเบื้องต้นนะครับ ครับสำหรับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับ ฉบับที่ ยี่สิบ นะครับ ก็ เราก็ใช้มา แปด ปีนะครับ มาใช้มา แปด ปีแล้วนะครับ ก็ เป็น สิ่งที่เราควรศึกษานะครับ อ่านจากต้นฉบับนะครับ อ่านให้แน่นนะครับ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ เพจ Law for ครู ของเรานะครับ โดย อรรถวัฒน์ นันทวงศ์และกิตติภพ จินทองใบครับ ขอบคุณครับ